สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าตัวใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ได้ลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงในเกมที่จะพบกับนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว เจ้าของบัลลงดอร์ 5 สมัย ย้ายจากยูเวนตุสกลับมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง ด้วยค่าตัวราวๆ 21 ล้านปอนด์ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขาย หลังจากที่เคยค้าแข่งกับทีมมาแล้วช่วงระหว่างปี 2003 ถึง 2009 และมีการคาดหมายว่าเขาจะได้ลงสนามนัดแรกในสุดสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตาม รายงานระบุว่าโรนัลโดจะมีเวลาซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมเพียงแค่วันเดียว หลังจากที่ต้องทำการกักตัวเป็นระยะเวลา 5 วัน ตามมาตรการความปลอดภัยจากโควิด -19 ซึ่งทำให้เขาจะต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักระยะ ด้วยเหตุนี้ทำให้กองหน้าวัย 36 จะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมกับนิวคาสเซิลในวันเสาร์ที่ 11 กันยายนนี้ แต่อาจจะได้เปิดตัวนัดแรกกับทีมเก่าของตนในฐานะตัวสำรองไปก่อน เกมแรกที่คาดการณ์ว่าโรนัลโดมีโอกาสจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนั้น จะเป็นเกมที่พบกับยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มวันอังคารหน้า ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสของคริสเตียโน โรนัลโดหรือ CR7 หลังย้ายกลับมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทุกมุมโลก ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้เหล่าบรรดาสาวกปีศาจแดงน่าจะกำลังนับถอยหลัง รอวันเวลาที่จะได้ชมเกมนัดประเดิมสนามของดาวเตะซุปเปอร์สตาร์รายนี้อย่างใจจดใจจ่ออย่างแน่นอน ทั้งนี้บอกได้เลยว่านับตั้งแต่วันเสาร์ที่ 11 กันยาเป็นต้นไป ความสนุกเร้าใจและความมันที่ทุกคนรอคอย จะต่อแถวเรียงคิวมาให้แฟนบอลปีศาจแดงได้ลุ้นได้เชียร์กันแบบต่อเนื่องเต็มอิ่มจุใจกันอย่างแน่นอน แค่คิดก็อดตื่นเต้นไม่ได้แล้ว ฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามโปรแกรมการแข่งขันกันเลย ว่าในเดือนกันยาและตุลาคมนี้ปีศาจแดงจะต้องลงสนามพบกับใครและวันไหนบ้าง โปรแกรมการแข่งขันของแมนยูไนเต็ดในเดือนกันยาและตุลาคม 2021 วันเสาร์ที่ 11 กันยาเวลา 3 ทุ่มในศึกพรีเมียร์ลีกพบกับนิวคาสเซิลในบ้าน วันอังคารที่ 14 กันยาเวลา 23:45 น.พบกับยังบอยในเกมออกไปเยือนศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก วันอาทิตย์ที่ 19 กันยาเวลา 20 นาฬิกาออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีก คืนวันพุธที่ 22 กันยาเวลา 01:45 พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้านในศึกคาราบาวคัพ วันเสาร์ที่ 25 กันยาเวลา 21 นาฬิกา ลงเล่นในบ้านพบกับแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันพุธที่ 29 กันยาเวลา 2 นาฬิกา เล่นในบ้านพบกับบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2 ตุลาคมเวลา 18:30 น.เปิดบ้านพบเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีก 16 ตุลาคม เวลา 21 นาฬิกาออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 29 ตุลาคม เวลา 2 นาฬิกาเปิดบ้านพบกับอตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 24 ตุลาคม เปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเวลา 22:30 น.ในศึกพรีเมียร์ลีก 30 ตุลาคมเวลา 23:30 น.ออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีก ดอนนี่ ฟานเดอเบกมิดฟิลด์ตัวเก่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงยกย่องเฟอร์กิล ฟานไดค์ปากหลังตัวเก่งจากลิเวอร์พูลว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในโลกณเวลานี้หลังหายเจ็บยาวกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ แน่นอนว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์เป็นนักเตะที่มีความสำคัญสูงสุดต่อทีมชาติฮอลแลนด์และเขาก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดของโลกในปัจจุบันอีกด้วย การทำศึกยูโร 2020 โดยที่ไม่มีฟานไดค์อยู่เป็นหัวใจหลักทำให้พวกเราต้องเจอความยากลำบากในหลายๆเรื่องและเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็คิดถึงเขามากจริงๆอย่างไรก็ตามผมมีความสุขที่เห็นเขากลับมาลงสนามอีกครั้ง ทั้งในฐานะกองหลังของลิเวอร์พูลและคนของทีมชาติฮอลแลนด์ และยิ่งได้ฝึกซ้อมร่วมกันก็รู้ทันทีเลยว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเขาทำงานหนักมากแค่ไหนเพื่อฟื้นฟูร่างกายรวมถึงการเคาะสนิมเพื่อเค้นฟอร์มเก่าๆกลับมา หากใครเคยบาดเจ็บรุนแรงจนต้องพักยาวหลายเดือนแบบนี้จะรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแม้แต่นิดเดียวเพราะบางคนถึงกับถอดใจจนฟอร์มตกยาวแต่สำหรับฟานไดค์เขาไม่ใช่แบบนั้นเพราะยังดูเฉียบคมเหมือนเดิมเป๊ะซึ่งหากไม่ฮึดสู้จริงๆคุณไม่มีวันกลับมาดีได้แบบนี้แน่นอน ดอนนี่ ฟานเดอเบกมิดฟิลด์เชิงสูงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับแล้วว่าโอเลกุนนาร์โซชาพูดอะไรบ้างหลังคุยเปิดใจกันอย่างจริงจังถึงเรื่องอนาคตในฐานะนักเตะทัพปีศาจแดง ผมคุยเปิดใจกับโซชาจนหมดเปลือกแล้วทั้งเรื่องข่าวลือกับเอเวอร์ตันรวมถึงอนาคตในทีมของแมนยูซึ่งเขายืนยันว่าอยากให้ผมอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปอีกนานๆทุกอย่างที่โซชาให้คำมั่นกับผมเป็นไปในด้านบวกทั้งหมดผมยังจำคำพูดและน้ำเสียงของเขาได้แม่นเลยว่าทีมนี้ต้องการนายและฉันอยากให้นายอยู่ที่นี่จริงๆโอเคแม้ความเป็นจริงในช่วงต้นฤดูกาลดูเหมือนอะไรๆมันจะยังยากลำบากอยู่เพราะผมยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามแม้แต่นาทีเดียว แต่เขาก็ยืนยันหนักแน่นว่าทุกอย่างที่ผมทุ่มเทลงไปในการฝึกซ้อมแต่ละวันมีคุณค่ามหาศาล และผมก็เห็นว่าผมเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อซีซั่นก่อนมากด้วย หลังจากที่ได้ฟังโซชาเคลียร์ทุกปัญหาคาใจหมด ผมยอมรับว่ารู้สึกดีมาก และสภาพร่างกายก็อยู่ในระดับสมบูรณ์ ฉะนั้นผมจึงมีความหวังค่อนข้างสูง ว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ในฐานะมิดฟิลด์ของแมนยูได้อย่างแน่นอน เขารู้ดีว่าผมจะพัฒนาขึ้นอย่างไร แตกต่างจากซีซั่นก่อนแค่ไหน ผมเองก็มั่นใจว่าร่างกายแกร่งขึ้นมาก แถมยังมีประสบการณ์พอสมควรแล้วกับเกมลูกหนังอังกฤษตลอด 1 ปีที่ผ่านมา และผมจะไม่ยอมปล่อยให้เส้นทางการค้าแข้งของตัวเองต้องแย่เหมือนเดิมเด็ดขาด เจดอน ซานโชปีกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีความสุขที่ล้นเอ่อในการย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ซานโชย้ายจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา และมีโอกาสลงประเดิมสนามในฐานะตัวสำรองที่ทีมเอาชนะลีดในเกมเปิดฤดูกาลก่อนจะลงตัวจริงในเกมเจอกับวูฟแฮมป์ตัน ซานโชได้เปิดเผยว่าตัวเองมีความสุขอย่างมากที่ได้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและไม่สามารถเก็บซ่อนรอยยิ้มได้เลย ผมหยุดยิ้มไม่ได้เลย ผมก็แค่มีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่ และเป็นส่วนหนึ่งของเรดเดวิล รวมไปถึงทีมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่ผมลงประเดิมสนามนัดแรก ทุกคนในทีมดีกับผมมากๆ และทำให้ผมเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะ ผมจะเดินหน้าเล่นเกมของตัวเองต่อไป ผมจะไม่เปลี่ยนแปลงการเล่นแบบที่ผมทำในเยอรมัน ผมก็แค่นำมันมาที่นี่ และหวังว่าผมจะสามารถแสดงให้แฟนบอลเห็นว่าผมสามารถมอบอะไรให้กับทีมได้บ้าง ไม่น่าเชื่อเปิด 8 สถิติตัวเลขที่น่าสนใจ หลังพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะไปแล้ว 3 เกม เปิดสถิติต่างๆ ทั้งการผ่านบอล โอกาสยิงประตู กองหลังจอมเคลียร์บอล หรือนักเตะล้ำหน้า หลังศึกฟาดแข้งพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 ผ่านไปแล้ว 3 เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงสนามฟาดแข้งไปแล้ว 3 นัด ซึ่งอย่างที่รู้กัน สเปอร์ชนะ 3 เกมรวดมี 9 แต้มนำเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ ส่วนดาวซัลโวของลีกกลายเป็นมิคาอิล อันโตนิโอ หัวหอกจากเวสต์แฮมที่นำอยู่ โดยซัดไปแล้วถึง 4 ประตู ส่วนปอล ป็อกบากองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลายเป็นนักเตะจอมแอสซิสต์หลังจากให้เพื่อนยิงไปแล้วถึง 5 ครั้ง ทว่านอกจากสถิติเหล่านี้แล้วยังมีสถิติอื่นๆ รวมถึงตัวเลขที่น่าสนใจอย่างมากในศึกพรีเมียร์ลีก 3 นัดที่ผ่านมา เรารวบรวมมาให้ชมกันครับ การผ่านบอล อันดับ 1 อดัม เวบสเตอร์จากไบรตัน 272 ครั้ง อันดับ 2 ชากลาโซยุนซูจากเลสเตอร์ 263 ครั้ง อันดับ 3 มี 2 คน เดเนียล อามาตีจากเลสเตอร์ 241 ครั้ง และรูเบน ดิอาสจากแมนซิตี้ 241 ครั้งเท่ากัน อันดับ 5 ลุคไอลิงจากลีดยูไนเต็ด 236 ครั้ง การครอสบอล อันดับ 1 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล 31 ครั้ง อันดับ 2 ปาสคาล กรอสจากไบรตัน 29 ครั้ง อันดับ 3 คอสตาซิมิคาจากลิเวอร์พูลและเจมส์วอร์ดพราวจากเซาท์แฮมป์ตัน 25 ครั้ง อันดับ 5 เดอะไวท์แม็กนิวจากเบอร์สลีย์ 24 ครั้ง โอกาสยิงประตู อันดับ 1 มิเชล อันโตนิโอจากเวสต์แฮม 16 ครั้ง อันดับ 2 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล 13 ครั้ง อันดับ 3 ลาอูล คิมิเนสจากวูฟและซาดิโอ มาเน่จากลิเวอร์พูล รวมไปถึงอาดามา ตราโอเล่จากวูฟแฮมป์ตัน 12 ครั้ง อันดับ 1 มี 5 คน แดนนี่อิงจากแอสตันวิลล่า ลาอูล คิมิเนสจากวูฟ อาดามา ตราโอเล่จากวูฟ เจมี่ วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ และอลัน แซงแม็กซิแมงจากนิวคาสเซิล 4 ครั้ง การแท็กเกิล อันดับ 1 เซซ่า อัสปลิกัวตาจากเชลซี และเซอร์กี้ คายอสจากเบรนท์ฟอร์ด 15 ครั้ง อันดับ 3 อัลลันจากเอเวอร์ตัน 12 ครั้ง อันดับ 4 มิเกล อัลมิรอนจากนิวคาสเซิลและท็อดแคนเวลจากนอริช 11 ครั้ง การบล็อก อันดับ 1 ร็อบโฮลดิ้งจากอาร์เซนอล 9 ครั้ง อันดับ 2 เฟเดริโก เฟอร์นันเดสจากนิวคาสเซิล 8 ครั้ง อันดับ 3 เชน ดัฟฟี่จากไบรตัน ดาวิสัน ซานเชสจากสเปอร์ และเจมส์ ทาคอฟสกี้จากเบอร์สลีย์ 5 ครั้ง การหม่งสกัด อันดับ 1 เชน ดัฟฟี่จากไบรตัน 14 ครั้ง อันดับ 2 เบน กิฟสันจากนอริช 13 ครั้ง อันดับ 3 เอริก ไดเออร์จากสเปอร์ เฟเดริโก เฟอร์นันเดสจากนิวคาสเซิล และอดัม มาซิน่าจากวัตฟอร์ด 10 ครั้ง ผู้รักษาประตูจอมเซฟ อันดับ 1 อูโก ยอริสจากสเปอร์ 12 ครั้ง อันดับ 2 โชเซ่ชาจากวูฟ อิลลัน เมสลีเย่จากลีด และนิกโป๊ปจากเบอร์สลีย์ 11 ครั้งเท่ากัน อันดับ 5 ดาวิด ดิเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 10 ครั้ง